เรามาศึกษานิซฟูชะฮฺบานกันสักนิดหนึ่ง ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับพวกเรานะครับ บอกกับพวกเรายังไงฮะ ยัตลิอัลลอฮุอิลาคัลกิฮิฟีไลละตินนิศฟิมินชะบาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะฮะจะลงมายังบรรดาบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใน กลางเดือนของในค่ำคืนกลางเดือนของชะบาน ลงมาทำอะไรครับ อัลลอฮ์มาหาบ่าวของพระองค์ นะ ฟะยักฟิรุลิจามีอิคัลกิฮิ ลงมาแล้วนี่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษให้กับบ่าวของพระองค์ที่ขออภัยโทษ นะ นี่จะถึงนิสชาบานนี่2 วันนะ แสดงว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงมาใน ที่เราเรียกว่านิซฟูชะบานเนี่ย ดังนั้นในค่ำคืนนั้น เอาขออาจารย์นะฮะ ไปสอนไปดิกรุลลอฮ์เยอะๆถามทำอะไรอ่านกุรอานเยอะๆถามทำอะไร ยืนนมาซมากๆอัลลอฮ์ละมา ฟายักฟิรุลญะมีอิคัลกิฮิอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้กับบ่าวทุกคนเลยนะ บ่าวทุกคนอัลลอฮ์จะอภัยโทษ เราถือว่าเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ไหมครับ เป็นเนาะใครไม่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์บ้างอัลลอฮ์ไม่มีใครนะทุกคนเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่นบีบอกมีข้อแม้มียกเว้นนะอิลลามุชริกินเอามุชาฮินิน ยกเว้นคนที่ทำชีริก นะ ยกเว้นคนที่ทำชีริก นะใครที่ไปเคยไปตะวาฟใครตะวาฟบ้างครับ นะเคยใครไปตะวาฟโต๊ะตะเกียบป่ะ อ๋อไม่ใช่นะบอกตะกี้จะยกแล้วนะอาจารย์บอกจะยกแล้วตะวาฟไปแล้วนะแต่บอกกับตะวาฟว่านะตะเกียบไม่ใช่นะเพราะอะไรนะฮะที่นี่มีตะเกียบนะโต๊ะตะเกียบ นะไม่ได้ไปขอดุอาที่นั่นนะ ใครเอ้ามีไหมใครเคยไปบ้างเมื่อก่อนไม่เคยมีไหม ตอนเด็กๆเราไม่รู้ใช่ไหม เราไม่รู้ มีบางคนเวลาเราพูดเรื่องศาสนาเอาเรื่องที่ดีๆไปบอกปู่ย่าตายายเมื่อก่อนก็เข้านรกมาสิ บอกว่าไม่ใช่เราปู่ย่าตายายเราไม่รู้ เขาไม่เข้าหรอกแต่ตอนนี้เรารู้แล้วเรานั่นแหละจะเข้าถ้าเรายังไม่ทำอีกใช่ไหม เมื่อปู่ย่าตายายทำอะไรที่ผิดในยุคก่อนเนี่ยเพราะเขาไม่รู้อ้าวเมื่อก่อนเนี่ยเรามุสลิมะเคยคุมฮิญาบไหม อัลลอฮ์ไม่อะคนไปทำฮัจญ์มาแล้วเพิ่งมาคุม ใช่ไหม ออกไปงานแต่งนะแค่นั้นแหละคุมแต่มาเดินไปเดินตลาดคุมไหม ไม่คุมเพราะเรารู้ไหมไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้นึกว่าคนไปทำฮัจญ์มาถึงคุม แต่เมื่อเรารู้แล้วเมื่อก่อนเขาไม่คุมบาปไหมไม่บาปแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าใครไม่คุมออกจากบ้านบาปถ้าคนไม่คุมตอนนี้ถือว่าบาปแล้ว นี่คือสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เป็นไร แต่เมื่อเรารู้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาโทษแล้ว ดังนั้นนะใครที่ทำชิริกแขวนนะแขวนตะกรุดนะสักยันตามตัวไอ้ที่สักไปแล้วแล้วเตาบัตตัวแล้วก็ลบไม่ได้ไม่ได้ นะไม่เป็นไร นะไม่ต้องแบบโอ้โหสักมันง่ายกว่าสักนี่ง่ายกว่าลบนี่นะพี่น้องใช่ไหม บางทีโอ้หลอได้ลูกเขยเป็นลายตุ๊กแกเต็มตัวเลยนะ อ๋อเดี๋ยวนี้สาวๆก็มีเหมือนกันนะได้ลูกสะใภ้มาอ๋อ มันไปทำอะไรมาเต็มตัวเลย ไม่เป็นไรนะฮะถือว่านะฮะมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดแต่วันนี้เราเมื่อเราเตาบัตตัวกลับเนื้อกับตัวเดินหน้าไปข้างหน้าครับ เดินหน้าไปข้างหน้าไม่ต้องไปถอยหลังดูแล้วโอ้ยคุณทำผิดตอนนั้นตอนโน้นตอนนี้ตอนนี้กลับเนื้อกลับตัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โอกาสไหมครับ ให้โอกาสกับทุกคนนี่ไงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนิซฟูชะฮฺบานในค่ำคืนอัลลอฮฺจะลงมาและให้อภัยอิลลามุชริกิน ยกเว้นคนทำชิริกดังนั้นเราอย่าทำชิริก เราอย่าทำชิริกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าขอสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าเชื่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอาละทุกคนผมว่าตอนนี้นะในตรงนี้ ข้อนี้ แค่ผมว่าไม่มีเลยนะผมว่าไม่มีใครทำชีริกตรงนี้ แต่มีอีกข้อหนึ่ง เอามุชาฮิน มุชาฮินนั่นก็คือคนที่มีเรื่องบาดหมางกับชาวบ้านนะคนอื่นเขาเนี่ย มีไหม มีเต็มปากเลยนะ เต็มปากเลยมี เอาละนะ ดังนั้น ตกลงว่าคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามาพบกับเดือนชะอ์บานเนี่ย และถึงครึ่งเดือนของเดือนชะอ์บานเนี่ยอัลลอฮฺลงมาอยากจะให้อภัยโทษแก่บ่าวของพระองค์แต่ชิริกนะคนนั้นไม่มีแต่มีเรื่องอะไรเรื่องบาดหมางกันเรื่องทะเลาะกันเรื่องโกรธกัน เพราะอะไรเนี่ยที่อาจารย์ไปสอนบอกเพราะชัยฏอนไง อัลลดีวะซุซุฟีซุดูรินนาสนี่แหละมันกระซิบกระซาบให้ชาวบ้านทะเลาะกันอัลลอฮ์จะไปยอมมันทำไม นะฮะ เราน่ะอายุน่ะเป็นแม่แล้วไปยอมทำไม มันเป็นลูกเรา นะเอ้ยเราน่ะอายุมากกว่ามันฉันเป็นพี่มัน มันต้องมาขอมาอัพกับฉันสิ นี่คือสิ่งที่เราเห็น เอาอะไรนะเอาเกียรติยศเอาอะไรต่ออะไรมาค้ำคอกันซะนะเชิดคอนะแต่ไม่ดูนะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลักการคืนดี ท่านนบีบอกว่าฮะคนที่ประเสริฐสุดมันบะดะอาฮุมบิสสลาม นะ คนที่ให้สลามก่อนไม่ใช่คนที่อาจารย์ไว้ให้บอกเขียนข้างอะไรนะให้ปลุกตีสี่ด้วยนะแล้วก็เขียนตอบ ไม่ใช่แค่นั้นนะคนที่ให้สลามก่อนคนที่ประเสริฐสุด ตอนแรกให้สลามก่อนจะรับค่อยๆก็ช่างนะช่างเถอะค่อยๆสลามอะลัยกุมเราอาจจะให้ค่อยนะเขาอาจจะรับค่อย นะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรให้สลามก่อน เราอยากเป็นคนที่อัลลอฮ์บอกว่าคนที่ประเสริฐสุด อ้าว ระหว่างการให้สลามกับรับสลาม อันไหนเป็นวาญิบอ่ะ ฮะ รับสลามใช่ไหมเป็นวาญิบแต่ทำไมนบีบอกว่า นะที่ประเสริฐสุดนั่นก็คือคนที่ ให้สลามก่อน เอาไม่จะบอกว่าประเสริฐสุดรับสลามเท่านั้นที่เป็น วาญิบเอ้า ดังนั้นนักวิชาการจึงบอกว่าไม่มีนะ สุนนะที่จะนะสนับสนุนให้กระทำมากกว่าสิ่งที่เป็นวาญิบยกเว้นเรื่อง การให้สลาม ดังนั้นพี่น้องวันนี้ให้สลามกันเยอะๆสลามเป็นยังไงครับซัลลิมูอาลามันอารัฟตะวะมันลัมตะริฟให้กันเถอะทั้งรู้จักและไม่รู้จักให้ ทางดีๆจับมือด้วยเนี่ยผมมาเขาผมว่าให้สลามกับทุกคน รู้จักไม่รู้จักให้เถอะ แล้วนะฮะเรา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกคนที่ให้สลามกันนบีบอกว่าตะฮาบัตุมนบีประกันไว้ว่าพวกท่านทั้งหลายจะรักกัน ไม่มีอะไรที่จะสร้างความรักระหว่างคนสองคน มันจะเปิดด้วยกับอะไรครับ เปิดด้วยกับสลาม แต่วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ ถ้าเรื่องดีๆไม่เคยเปิดครับ ถ้าเรื่องไม่ดีฉันขอ เปิดก่อนเลยใช่ไหม วัยรุ่นหน่อยนี้เปิดก่อนเลยเนี่ย เราต้องเริ่มวันนี้พี่น้องครับ ถามว่าทำไมผมจึงเอาเรื่องนี้มาพูดก่อนที่มันต้องอยากที่จะให้ซักฟอกตัวเราเอง เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะบอกกับพวกเรา ในเรื่องรอมฎอนเนี่ย